สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพร้อมเล่า 5 นาทีนะครับ ก็คือเล่า 5 นาทีเรียวๆไม่มีตัด พูดผิดพูดถูกยังไงก็ขออภัยนะครับ เป็นคลิปยาวเลยนะครับสำหรับวันนี้เป็นวันที่ 28 มิถุนาคม28 มิถุนายนทุกคน พอดีไปฟังคุณพิธาแกพูดมา แกบอกว่า มิถุนาคมนะครับ จริงๆน้องๆหนูๆทางบ้านนะลูกอย่าไปหลงเชื่อนะจ๊ะจริงๆมิถุนายนเพราะมีแค่ 30 วัน ถ้าคมต้องมี 31 วันนะครับอ่ะประเด็นสำคัญทางการเมืองวันนี้มีเยอะมากนะครับ แต่ขอพูดถึงประเด็นของเมื่อวานก่อนนะฮะก็คือเรื่องคลิปเสียง ผมเนี่ยก็ตั้งหน้าตั้งตารอชมนะครับ ว่าจะมีหมัดเด็ดนะครับ ว่าจะมีหมัดน็อกว่าจะสอยนายกทักษิณยังไง สรุปนะครับ คนโดนสอยคือคนที่พูดบนเวทีได้ข่าวว่าเดินลงเวทีมาสมเด็จฮุนเซนขาอ่อนครับนะครับ ไม่รู้ว่าขาอ่อนเพราะอะไรนะครับ ตอนนี้นะครับสถานการณ์เนี่ยนะครับก็เริ่มบรรเทาเบาบางลงนะครับ สมเด็จฮุนเซนนะครับเมื่อวานประกาศกล่าวบอกว่ามีขีปนาวุธจะยิงเข้าใจกลางกรุงเทพได้นะครับ แต่ที่สำคัญเมื่อวานบอกว่าอยากสันติวิธีอีกแล้ว ผมก็สับสนไปหมดสรุปว่าจะสันติหรือจะยิงหรือจะอะไร แต่สุดท้ายยังไงก็แล้วแต่นะครับรบกวนพยุงตัวเองลงจากเวทีให้ได้ด้วยได้ข่าวว่าขาสั่นขาอ่อนกันไปเลยทีเดียวนะครับแล้วก็คลิปต่างๆนานาไม่ว่าจะเรื่องอาการป่วยเนี่ยอยากจะบอกสมเด็จฮุนเซนว่าให้อัปเดตหน่อยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ผมฟังหนูลีกับจตุพังพูดบ่อยมาก บ่อยจนน่าเบื่อเลยจริงๆนะครับก็ไม่อยากฟังอีกแล้วนะครับจะปล่อยไม้เด็ดอะไรก็ปล่อยมานะครับตอนนี้เนี่ยคนไทยใจสู้มากนะครับคนไทยสามัคคีกันด่าคุณนะครับคุณฮุนเซนประเด็นต่อมานะครับเป็นประเด็นที่ว่านายกรัฐมนตรีนะครับมีการพูดคุยกับท่านประธานาธิบดีมาคองนะครับท่านก็ได้มีการพูดคุยนะครับแล้วก็ตกลงนะครับพร้อมชื่นชมนะครับนางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับว่าเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะที่มีความสามารถและให้กำลังใจรวมถึงมีการร่วมมือกันนะครับในเรื่องของยุทธศาสตร์และการค้านะครับแล้วก็บอกว่าหลังจากนี้นะครับไทยนะครับก็จะ ขยับความใกล้ชิดเข้ามากับเราอีกนะครับมีหนำซ้ำตอนจบนะครับรัฐมนตรีมาคองยังบอกไว้อีกว่าในโพสต์นะครับว่าให้ชาวไทยเชื่อใจได้ว่าเรานะครับซื่อสัตย์นะครับแล้วก็ไม่คิดหักหลังแน่นอนนะครับให้เชื่อใจเราได้เอ๊ะ เหมือนเป็นการด่าฮุนด่าแค่ฮุนเซนหรือเปล่า <laughs> ผมก็ไม่รู้นะฮะหรือจะเป็นการด่าวุ้นเส้นอันนี้ก็แล้วแต่นะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับเป็นประเด็นสุดท้ายก็แล้วกันนะครับ วันนี้นะฮะจะมีการชุมนุมใหญ่นะครับของกลุ่มคณะอะไรหลอมเหลวเพื่อชาติเพื่อคนอะไรเหลวๆอะไรสักอย่างนะฮะแล้วก็จะมีการชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับซึ่งผมก็กำลังประเมินนะครับว่าอยากจะเข้าไปร่วมสังเกตการณ์นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยการไปสังเกตการณ์เนี่ยหนึ่งเราไม่ได้ไปแสดงท่าทีอะไรเราแค่ไปดูนะครับว่าเขาเป็นยังไงทิศทางยังไงนะครับอยากจะรู้ว่าคนจะมาเป็นหลักหมื่นหรือเปล่านะครับเพราะเห็นว่ามีการระดมคนนะครับจากบุรีรัมย์นะครับแล้วก็จากสุรินทร์เข้ามานะครับแล้วก็มีการเอาคนเหล่านั้นมาพักไว้ที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์นะครับแล้วก็มีคนนำมาจากภาคใต้เนาะชาวระนองชาวตรังนะครับชาวระนองมีการนั่งรถทัวร์มา ส่วนชาวตรังนั่งรถไฟนะครับเอาชาวระนองนะครับแล้วก็ชาวสุราษฎร์บางส่วนเนาะเอามาพักไว้ที่พระราม2แถวแถวสมุทรก็สมุทรสาครบ้างพระราม2บ้างนะครับแล้วก็จะพาเข้ากรุงเทพนะครับตอนถึงเวลาชุมนุมนะครับก็อันนี้เป็นข่าวที่รายงานมาที่สำคัญนะครับต้องฝากไปถึงเพื่อนรักผมนะครับจตุพังนะครับบอกว่าไม่มีนะฮะรัฐบาลไม่มีการสั่งการไปที่ผู้ว่านะครับให้สกัดคนอย่างแน่นอนนะครับไม่ทราบว่าเอาข่าวนี้มาจากไหนเกิดจากการหลับฝันหรือว่าอมจันทร์นะครับเพราะว่าหน้าท่านเหมือนราหูอาจจะอมจันทร์เพลินไปหน่อยนะครับก็เลยหลับฝันนะครับว่ามีคนสกัดท่านจริงๆคนมาน้อยเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับไม่มีใครไปสกัดท่านหรอกนะครับถ้าใครสกัดท่านเนี่ยแนะนำให้ท่านพ่นยางใส่ได้เลยนะครับไม่มีใครห้ามประเด็นต่อมาต่อเนื่องจากประเด็นเมื่อกี้นะครับเรื่องม็อบนะครับก็ จะมีการชุมนุมนะครับก็ฝากไปทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับให้เตรียมฝนขออภัยให้เตรียมเสื้อกันฝนนะครับเตรียมร่มนะครับเตรียมรองเท้าผ้าใบนะครับเพราะว่าจะมีฝนตกแรงมากที่สำคัญนะครับให้เตรียมไปอีกอย่างหนึ่งอันนี้สำคัญเตรียมสมองครับผมก็อย่าไปโดนเขากล่อมนะครับเพราะว่าเขาอาจจะพูดจากระโชกโฮกฮากไปนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้นะครับการพูดคุยกันนะครับในรายการของเรานะฮะพร้อมเล่า5นาทีก็ขอจบลงเท่านี้นะครับฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มิกด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะได้เจอกันนะครับถ้าว่างก็จะมาทำทุกวันบางคนถามว่ามิกจะมาบ่อยไหม ขึ้นอยู่กับอารมณ์ฮะถ้าวันไหนว่างก็จะมาทำถ้าพี่ๆสนับสนุนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับอยากให้นำเสนอข่าวเข้าใจง่ายสั้นกระชับฉับไวมีรายละเอียดแบบนี้นะฮะก็ยินดีครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้มากๆฝากกดติดตามช่องด้วยนะทุกคนนะอยากให้มีคนติดตามเยอะๆจะได้เป็นกระบอกเสียงให้กับพรรคเพื่อไทยได้มากๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจากลาไปก่อนบ๊ายบาย